I eat the garlic after.
Yes, after dip the garlic after.
Is that not raw garlic?
Yeah, no, that's one. Yeah.
Yeah, we eat raw garlic. ทุกคนซีรีส์มาท่ามาไทยมาเชียงใหม่เจ้า อี พี สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ หลังจากผ่านอาหารเหนือมามากมายข้าวซอยสุดแซ่บจินส้มต้มไข่มดแดง เราจะพามาท่าไปลองอาหารที่ทุกคนอยากให้น้องลองมากที่สุด นั่นก็คือ ซอยจุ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 จ้า เมนูที่คนไทยว่ายังกินยากไม่กล้าลองนะคะ แล้วน้องฝรั่งของเราจะไหวไหม แต่ก่อนที่เราจะไปดูreact นางนะคะ ทางพีทขอขอบคุณน้องๆชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงที่ให้การตอบรับมาร่วมงาน Go Uni Roadshow in เชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนกันอย่างล้นหลามนะคะ และขอมากระซิบแบบดังๆว่า สถานีต่อไปเราจะไปเจอกันที่ขอนแก่นขอนใจนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่ทุกคนจะได้พับกบพบกับสถาบันเรียนต่อต่างประเทศกว่า สิบเจ็ด สถาบันเนาะทั้งระดับมัธยมปริญญาโรงเรียนภาษาชื่อดังนะคะ ไปเปิดบูธแนะแนวนั่งพูดคุยกันสดๆเลย บอกเลยว่ารอบนี้ peachii ไปเองจ้า สามารถลงทะเบียนร่วมงานฟรี สแกนที่ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ และอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โซเชียลมีเดียของ Go Uni ตามนี้เลย แต่ตอนนี้เราไปดูมาท่ากับซอยจุของเขากันก่อนดีกว่าจ้ะว่าจะรอดหรือจะเบ้หน้า <laughs> ป่ะ street food แบบ street จริงๆ มาท่าและ street food ของเขา ซอยจุ มันถึงเวลาแล้ว ที่ทุกคนถามเก่งว่ากินซอยจุหรือยัง ขอบคุณสำหรับการ insert insert ที่แปลว่า insert ใส่หน้ากูไม่ได้ insert เป็นซีนเข้ามา เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ไม่รู้เลยว่าน้องเขาจะกินหรือไม่
อืม
เพลงบิวมาก Here you go. This is what we asked you about, whether you eat tata.
I do.
This is it.
Looks good. Looks spicy though. Look at all those chilies.
สิ่งเดียวที่น้อง concern ตรงนี้ไม่ใช่เนื้อมันดิบ แต่คือความหน้าตาดูเผ็ด
ของการมีพริกเป็นเม็ดวางอยู่
ฉันว่าเธอโฟกัสผิดจุดแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> ถือว่ามาท่าเป็นคนง่ายๆ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่ออีสานคนไกลบ้านล้านเปอร์เซ็นต์ทางเนี้ยไกลบ้านแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลย มาถึงตรงนี้ได้
ซอยจุอันเนี้ยเป็นแบบแจ่วไม่ขม
ก็คือมันจะมีเวอร์ชันแจ่วที่ขมด้วย
แจ่วขมคือการใส่ดีวัวลงไปก็
แล้วทำไมมันต้องให้ขม ชีวิตเราขมไม่มากพอหรอ
เออเออ
<laughs> อยู่ๆก็เศร้าอะแล้วก็มีคอหมูเผื่อกันตายนิดนึง safe safe มีอันนี้
อันนี้ safe safe ก้อยหอยโข่ง
โอเค และ
อันนี้ก้อยมะนาวดิบ
ใช่ และนี่คือเห็ดถอบเห็ดถอบที่ฉันใฝ่ฝัน
แกงเห็ดถอบ
How to eat it พี่พี่พัดต้องแบบ demonstrate อะ
This is one piece
Okay.
and dip on the sauce.
Right.
อืมแล้วก็ that is after after dip the garlic after.
กระเทียม
Is that not raw garlic?
Yeah, no, that's one. Yeah.
Yeah, we eat raw garlic sometimes with meals.
Yeah, one. Yeah.
อุ้ยนี่เหรอ
Okay.
นี่คือขั้นตอน
เนี่ย
แล้วก็กิน garlic ตาม
อืม
กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
อุ้ยเธอร้านนี้อร่อย
หรอ
อืมเนื้อเหมือนปลาอะไรที่เนื้อแดงๆ
ปลาโอ
โอโทโร่
โอโทโร่
ไม่มีกลิ่นคาวเลย
หรอ
อืมเอาละเว้ยมาท่า
เอาละเว้ย
Okay, I trust you.
อืม โอเค
อุ้ย อืมเฮ้ย
Good.
เดี๋ยว เฮ้ ยก็คือกูแล้วเหรอคนต่อไปอ่ะโธ่
What about it? เฮ้ยเธอแต่เพราะว่ามันไม่คาวเลยเว้ย
จริงเหรอ
ไม่คาวเลย
หรอแล้วก็กระเทียมเรากินแบบไม่ปอกเลยเหรอคะ
ถ้าหนูไม่กินก็ได้ถ้าหนูรู้สึกว่ามันเผ็ดหรือมันอะไรก็โหระพาก็ได้
โอเค
You can do this.
เอออร่อย
เธอไม่มีกลิ่นเลยแบบดีเลย
Hello.
อร่อยจริง
เออ
มันต้องห้ามคิดว่าแบบนี่คือเนื้อดิบนี่คือเนื้อดิบนี่คือเนื้อหยุดไม่งั้นจะกลืนไม่ได้ขออีกหนึ่งคำขำๆกับซอสอันนี้คุณพี่เขาเพิ่งเอามาให้ซอสเปรี้ยวเหรอคะ
อืม อืม แล้วพอกระเทียมตามแล้วมันแบบเฮ้ยซาบซ่านอ่ะอืม
เฮ้ยอร่อยรอดให้มาช้าลองโอเค you try that one chopstick skills
That's a lot, but okay.
และ
Mm-hmm.
How does it taste like อุ้ยมีการเบิ่งตาเบิ่งโพรงหนึ่งทีฮึ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ดเหรอ
โธ่น้องเอาน้ำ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 เผ็ดเหรอ เป็นครั้งแรกที่ควักสิ่งที่ไม่ใช่ซุปเข้าปากแล้วบอกเผ็ดก็คือลาบที่เนื้อดิบ
ใช่ เขาปรุงลาบได้อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืมเผ็ดบัดอร่อย
โอ้ โอ้ มันเหมือนทาท่ามันคือทาท่าทาท่าที่เอามาปรุงเผ็ดเปรี้ยวซึ่งแบบ
ใช่
the best you could find anywhere เหมือนแบบเวลาเรากินแบบยำแซลมอนอะ
อืม
feel นี้เลยแต่อันนี้เป็นเนื้อไงอันนั้นคืออะไรนะคะ
ก้อยหอยโข่ง
ก้อยหอยโข่งโอเค
คือปรุงรสคล้ายๆกัน
โอ้ยอร่อยอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างจริงนี่ร้านนี้
อืม
มองไม่เห็นเลย ทุกอย่างชิมปืมน้องบอกขอสิ่งนั้นขึ้นมาค่ะน้องขอซอยจุต่อฉันว่าเธอเป็นคนไทยเธออย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองฉันว่า
ไป เป็นไทยไม่ใช่ไทยกรุงเทพด้วยนะ
เป็นไทยแบบ
อีสานหรือเหนือ
ไทยแบบเต็มเหนียว It becomes popular for some reason and then like everyone just keep like asking me if I tried it, so there you go.
Oh.
มาชาและดิวของการนวดฟอนเล็บของเขานะคะ
ถ้าฉันยอมนวดฟอนเล็บ
<laughs> มาท่าจะ
มาถ้าจะใส่กางเกงช้าง
<laughs> ซึ่งแบบนางแบบว่าไม่อินกางเกงช้างซึ่งตอนนี้พี่พัดมาแล้วนี่ไงเธอนวดฟอนเล็บซึ่งนี่ฉันจะเคลมหน่อยชานนท์ เธอบอกว่าเขาจะทาหน้าขาวแล้วเดินฟอน
ลำมาอย่างนี้เลยนี่
<laughs> โคตรแย่โคตรขี้โม้
ลำมาอย่างนี้เลย
เลย แย่มาก It's beautiful, this place.
Yeah, it is. It really is.
Yeah. This is like your equipment for the massage.
Okay. <laughs>
โอเคค่ะ ทั้งสองท่านเปลี่ยนเป็นชุดไทยค่ะ
That's
จริง
ไม่ใช่ชุดไทยกี่ดอกชุดนวดหรือกูมีสบาย
มาท่ากำลังงงกับชีวิตมากตอนนี้ว่านี่กูตกลงมาทำอะไรกัน น้องคือไม่เซลเลยอย่างแรง
ด
แต่ว่าจีริงๆแล้วมันคือดีก็น่ารักออก
ดี
<laughs> Do you wanna dress in Thai traditional dress instead or what?
ไม่ต้อง
No, I'm good. I'm good.
อ๋อเหรอเหรอหรือหรือเธอจะใส่ชุดนางรำดีจะได้ฟ้อน
ไม่ต้องกางเกงช้างละ
จึงๆ เอาวะ
กดไม่ผิด
อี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 
มันเป็นการยืดข้อต่อของ
หน้ามาท่าก็คือ อุ๊ย เอาแล้ว งง
ให้ดูหน้าพี่พัดก่อน
<laughs> How does it feel? Think about Cheeto girl.
ได้ครับ
Follow me.
Okay.
แช่น้ำหรือเปล่า
Follow me.
Oh, okay.
เอาเลยเว้ยสอนลำเลยเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยอ่าเย้
มันเป็นการเช็ค body ค่ะ
อ๋อ
คือว่าจริงๆเราจะเช็ค body ลูกค้า แต่ว่าเราเอามา adapt ให้มันเป็นเหมือนลำ
อ๋อ
ว่าบางทีถ้าคนไหล่ติดจะยกไม่ขึ้น
โอเค
อ่า
ส่วนท่านี้จะเป็นการเช็ค
Cheetos girl อุ๊ย เอาแล้ว แม่ <laughs> นะมาท่าดูมีความสุข That's like for like stretching your like shoulder.
Yeah, yeah, yeah. I felt it.
ไม่ดูท่าคุณแม่ค่ะ
เฮ้ย <laughs> ท่าคุณพี่ก็คือพลิ้วสวยงามมากมาย
เหมือนสอนลำเลยค่ะโอ้
เหมือนตอนคุณครูดัดนิ้วตอนลำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนเลยค่ะ
มาถ้าบอกมันอยู่ตรงกลางระหว่างความแบบสบายและเกือบอีกนิดนึงเกือบจะแบบ uncomfortable แล้วซึ่งแบบนั่นแหละค่ะคือนวดไทยนะคะ <laughs> คือถ้ายิ่งใช้มือถือเยอะอะไรอย่างงี้เนาะมือมือเรากับความนิ้วล็อก It's like suitable for those who like using phones all the time like พี่พัดไงแบบ food adventure สุดฤทธิ์เอาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เขาพาดิฉันมาที่ไหนอีกแล้วก็ไม่รู้ค่ะตอนเนี้ย มาท่าก็คือเจอหมูปิ้งมาทุกขนาดแล้วหมูปิ้งแบบเชียงใหม่แบบใหม่แบบสับสับสนมากตอนนี้
นี่
<laughs> I've never had it as well, never heard of it before as well.
อืม
ลองสิ Maybe I'll try it first. เพื่อความ คิว ซี ให้มาท่าดิฉันจะลองก่อน ก็คือหน้าตาดูดีนะหน้าตาจูจี
จิ้มน้ำจิ้มนิดหนึ่ง อืม
อืม It's nice. It's different though,
Okay.
but it's nice.
Is it spicy?
No.
No.
อืม
Ooh, okay.
เริ่มเลยมาท่าเธอทำได้ ไปจ้ะ
ก็ฉ่ำๆน้ำนะพี่นะ
Mm. Mm. Mm.
อืม
Mm. It's good.
อืม
Mm.
ดีไหม
Mm. Yeah.
เนื้อย่างก็อร่อย
It's different to the one in Bangkok.
It is.
อืม แต่อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
กินง่ายจังเลยคนเนี้ยชอบ ไม่กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยอยากลองกินไข่
อืม
You wanna try the egg? ไข่ต้มปิ้ง
ใช่
ที่ราดซอสซีฟู้ด
หนังตึงมาก
ยังกึบ
อืม
จริงเหรอเนี่ย
ตึงโบอ่ะ
อืม
อ่ะจริง
อืม
หน้าตามันไม่เหมือนไข่ปิ้งในกรุงเทพอ่ะ
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ตรงเครื่อง
อุ้ยอร่อย อร่อยมาก
อันนี้แอบหมู
อืม
ทริปนี้ต้องขอบคุณพี่ๆชาว local ทุกท่านด้วยนะคะ
ไว้ระหว่างกลางตรงไหนบ้าง
ข้าว
พี่ๆชาว local ทุกท่าน
ชาวโลโก้